นี่เจ้าลูกชายเอาเงินมาให้ได้นะ ได้ครับพ่อ โย่สวัสดีครับผมท่านผู้ชมนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม
Drag and Boom
ซึ่งมาอยู่กับโยอีกแล้วนะครับผม ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมที่แบบว่ามังกรน้อยอ่ะต้องไปขโมยต้องไปอะไรนะ ไปขโมยเงินจากพวกอัศวินทั้งหลายอ่ะ แล้วก็อะไรอีกนะ ให้เราฆ่าพวกอัศวินให้เยอะ ฆ่าพวกอัศวิน 100% เลยอ่ะ นี่จะมีเขาบอกว่าจะมีลูกไฟหลายอย่างให้เราเลือกกันนะครับ นี่มีลูกไฟธรรมดา ลูกไฟสะท้อนเนี่ยลูกไฟสะท้อนพวกนี้แล้วก็ลูกไฟระเบิด แล้วก็เป็นไฟแบบโอ้มีหลายอย่างเลย ผมควรเลือกอันนี้นี่ ไฟนี้ดีกว่ามา ซึ่งผมเล่นมันหลายด่านมากเลยนะครับผมเหลือแค่ ทั้งหมดน่าจะมีด่านตอนนี้มันมีอยู่ถึง50ด่านเลยนะครับ นี่ แล้วก็ด่านข้างล่างคือให้เราหาอะไรนะ อะไรนะกุญแจนี่เป็นด่าน ผมเล่นด่านนี้ก่อนเลยนี่ ถึงด่านที่38ครับ นี่ มาเริ่มกันเลย เฮ้ยเห็นอัศวินไหม ฉันจะฆ่าแกเอง ช่วยด้วยช่วยด้วยอย่านะอย่านะ ฉันไม่อภัยแกหรอก เราสามารถ follow ได้ไหม คืออีกมือหนึ่ง แป๊บนึงนะงั้นฆ่ามันก่อนดีกว่าอย่าอีเน่ฆ่านี่ดิ เห็นไหมเงินตราของเราจะมีการคูณ1คูณ2ด้วยเห็นไหม มาเล่นกันเลยได้เวลาจัดการพวกมัน ผมจะบอกให้ครับวิธีการ follow ก็คือนี่ขวามือขวาเรากดนี้กดนี่ไอ้นี่อาจจะเป็นการยิงลูกไฟแล้วก็มือซ้าย คือการขยับเห็นไหม การขยับร่างกายนี่ ผมขอแนะนำเลยครับถ้าใครอยากยิงแบบรัวๆก็คือ เอาอีกมือหนึ่ง มือข้างยิงอ่ะ เห็นไหมมือข้างยิงเล็งไปที่อัศวินแล้วก็มือข้างซ้ายอ่ะเราควรบินไปบินมานะครับเห็นไหม มันจะแบบ follow แต่เราต้องกด อะไรนะตัวยิงคาไว้ครับแล้วก็ทำการเดินแบบเดินช้าๆเห็นไหมเดินช้าๆแล้วก็ จากนั้นผมก็ค่อยๆยิงครับนี่ค่อยยิงแล้วปิ้วนี่แน่ นี่ผมไประเบิดนี่แน่ เฮือ เห็นไหมครับไอ้นี่แน่ฆ่าไม่ให้หมดเลย แล้วค่อยๆยิง ปิ้ว นี่เห็นไหมครับ เงินตราของเราก็จะคูณมาเลยนี่แล้วก็ให้เราเก็บเหรียญด้วยเห็นไหม นี่ เราสามารถบินต่ำได้ครับ แต่ต้องดูอัศวินตรงนี้ด้วยครับนี่ อัศวินอยู่ตรงหน้าพวกเราเนี่ยว่าจะโจมตีเราไหมหรือไม่โจมตีตอนนี้คือมันไม่โจมตีเพราะมันกลัวมากตอนนี้คือไม่โจมตีเพราะว่ามันกลัวโอ้มันโจมตีนะ <laughs> อีนี่โอ้เลือดผม แล้วก็เลือดของเรานั้นจะมีอยู่แค่5 5หัวใจเลือดเรานะ เราต้องค่อยๆบินต่ำนะครับบินต่ำเพราะว่าอย่าบินฝูงไปเดี๋ยวเงินจะหยิบไม่ได้นี่ครับนี่วิธีการเอาตัวรอด ก็คือมือหนึ่งกด มือหนึ่งเล็งตรงไหนก็ได้ครับเล็งอย่างนี้ก็ได้นี่เล็งอย่างนี้เล็งไหนก็ได้ มือยิงลูกไฟอ่ะกดนี่คาไว้อย่างนี้แล้วก็ มือที่3ทำการขยับร่างกายค่อยๆเราเก็บเหรียญได้แล้วก็ จะไม่โดนหนามด้วยนะครับนี่เห็นไหมนี่อย่างนี้ โอ้ตอนนี้ เอ้ยไอ้มังกรฉันจะฆ่าแกเองนี่นะอุ้ยฝันลูกดอกเลยเนี่ยเอ้ย ได้ยังไงเนี่ย นี่นะ slow motion แล้วเนี่ยหลบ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 ได้แล้วก็ค่อยยิงปิ้ว นี่แน่โดนเต็มเต็มนี่แน่ slow แล้วก็ยิงนี่เหมือนคิ้วกุดเลย นี่ เฮ้ยระเบิด ฉันจะปาใส่แกเองเฮ้ย เอีย โอ้ไม่โดนไม่โดนครับไม่โดนครับ ไม่ได้กินฉันหรอกนี่แน่ เอาไปเลย2ลูก นี่แน่ นี่แน่ อัศวินน้อย โอ้มันชนมันชน มันโจมตีมันโจมตีนี่แน่ยิงหมดเลยนี่แน่ไอ้ นี่แน่นี่แน่อย่า โอ้เราเล่นกันมาตั้ง305เลยเนี่ย ตอนนี้ฟโล ทำการเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงิน เงินนั้นเราต้องเก็บเยอะๆนะครับเพราะมันสำคัญมากเลยนะครับผมเงิน โอ้โหหัวใจผมตอนนี้เหลือแค่1เอง ไม่ได้ละผมจะไม่เล่น ต้องเอาชีวิตรอดได้ นี่แน่นี่แน่ไอ้ เฮือตาย <laughs> อ้าวตายได้ไงอ่ะ คุณโดนธนูยิง นี่ครับคือเปอร์เซ็นต์ของมันคือเปอร์เซ็นต์กล่องนี่ก็คือให้เรานั้น เก็บกล่องเงินแล้วก็หัวใจก็คือหัวใจที่เราเพิ่งตายไปเมื่อกี้นี้แล้วก็ พวกกองทัพทหารพวกอัศวินน่ะแต่ฟรีๆเปอร์เซ็นต์ที่เราจัดการมันได้ เล่นมาอีกทีนึงครับเพราะว่าผมตาย ไอ้แน่ผมมาเลยนี่แน่ เฮ้ยพลธนูนี่ จะฆ่าพวกแกเองนี่แน่นี่แน่ ไอ้พวกพลธนูบ้า ไอ้อัศวินด้วย ยิงไม่โดนเลยเนี่ยย่า แล้วก็เราก็ต้องพุ่งไปเลยแล้วก็ไปเอาเงินนี่แน่เงินของเรา เด้งมาตั้ง 4,073 เอ๊ะ เอ้ยตัวเอกมาให้ดูว่ามันตัวเอกเลยครับแบบมังกรแดงตัวนี้ ยิงแบบฟโล โอเคยิงได้แล้วครับตอนนี้แล้วก็ไปข้างล่างปะ <laughs> โอ้โหน้ำเต็มเลยเหรียญเยอะด้วย จึ๊บเก็บแค่นี้ละไม่เก็บเยอะอย่านี่แน่นี่แน่ ไปไหน ห้ามหนีนี่แน่ เฮ้ย เฮ้ยนี่แน่ เต็มเต็มเฮ้ยโดนหนาม เราต้องแบบ follow ครับห้ามไปไวเด็ดขาดถ้าไปไวเราจะไอ้นี่ไม่ได้ เฮ้อมีสติมีสติ วิจุบยา เรียบร้อยครับผ่านแล้วเฮ้ยแกะนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอ้ยธนูสามดอกไปไหนนี่ไหนนี่ไหนยิงหมดเลย เอ้ยเอ้ย follow เฮ้ย นี่แน่เอ้ย ได้มาตั้ง300แล้วครับอุ้ยไอ้เจ้าปลาระเบิด เอีย ไม่กลัวแกหรอกนี่แน่ต่อยหมัดหนึ่ง จึ๊บหมัดที่สองแล้วก็ลูกไฟปิ้ว เฮือโดนระเบิด โอ้ลูกไฟลูกไฟไว้ลูกไฟ ระเบิดเราไม่กลัวหรอก ปิ้ว นี่แน่ระเบิดพร้อมกันเลย เราก็ผ่านจนได้ครับผมนี่ผ่านแล้ว โอ้ได้784เลยเนี่ย อัศวิน ช่วยด้วยอย่าโจมตีนะไม่ได้มันคือหน้าที่พ่อฉันเป็นคนสั่งมาเฮ้อนี่แน่ ตายซะแก นี่แน่ไอ้ มันเป็นหน้าที่ หน้าที่ของฉันต้องทำตามที่พ่อฟัง เงินฉัน แต่เงินน่ะขอโทษด้วยนะพ่อเงินน่ะเก็บมาน้อย อีฉันจะฆ่าพวกแกเองนี่แน่ อย่าทำให้อวดดีหน่อยเลยฉันจะฆ่าแกให้ได้ นี่แน่ เฮ้ยระเบิดเหรอ เอ้ยแน่ยิงระเบิดให้หมดเลยนี่แน่ นี่ สวยละระเบิดมา นี่แน่ ทำการยิงระเบิดให้หมดเลยเดี๋ยวระเบิดโจมตีเรา โอ้นี่ระเบิดเหมือนกันแล้วเนี่ย เอ้ยพ่อมดเหรอเนี่ย เฮ้ยจะพวกพ่อมด ทางพวกพ่อมดพลธนู มาเพียบจริง มาเลยเนี่ย เฮ้ย พ่อมดด้วย ไอ้แน่โดนเต็มเอาไปกิน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อีแน่ เอ้ยนี่แน่ โดนไฟหมดเลย เฮ้ยเจ้าพ่อเฮ้ยแกนะแก ย่าพลังแห่งสายฟ้าเฮ้ยมันเฟกอะไรเนี่ยเวทมนต์เหรอ เฮ้ยฉันไม่น่าเชื่อมาก่อนเลย ย่าจะฆ่าแกเองไอ้เจ้า มังกร จะฆ่าแกก่อนไอ้พ่อมุดเอ้ยไปไหนละ แกไปไหนละ อยู่นี่เหรอ ไอ้แน่ลูกไฟมรณะ โดนเวทมนต์ เอาคือโดนอีกละ ไปละเอ้ยบาดเจ็บเกินไป กองเอ้ยนี่แนว คุณชนะแล้วชนะแบบฉิวเฉียด โอ้โหได้เงินมาตั้ง833เลยเนี่ย โหบินมาจากท้องฟ้าเลยเนี่ย นี่พ่อส่งฉันมาตรงไหนเนี่ยทำไมมันฝูงในขนาดนี้ นั่นอะไรเฮ้ยระวังหอก อีป้องกันหอก ไม่นะแม่ โดนอีกแล้ว นี่เพิ่งเริ่มเกมมาเนี่ยไม่เป็นไรเรายิงท้องฟ้าได้ให้มันให้ลูกไฟนั้น แตกกระจายนี่เนี่ย ไอ้โลนี่มันอะไรหนาเนี่ย นี่แน่เอ้ย หมัดแล้วนะเรียบร้อยมันตายแล้ว วันธนูเหรอ ไม่แน่อัศวินนี่หว่า พวกแกกลัวงั้นเหรอไม่ต้องกลัวหรอกฉันพาพวกแก ไปยันขุมนรกเอง นี่แน่ ข้ามันเรียบร้อย มาอีกเลยนี่แน่นี่ วันธนูเหรอนี่ โดนอีกแล้วหน่อยนะแก มัด ดีนะเกือบยิง เอาไปกินไป นี่เนี่ย นี่แน่ระเบิดเหรอระเบิดเหรอนี่เนี่ยระเบิดระเบิดระเบิด พ่อหมดพ่อหมดเหรอพ่อหมดเหรอ นี่แน่ ไปไหนพวกแกไปไหนไปไหนไปไหน นี่แน่ ปล่อยฉันไปนะไม่ปล่อยหรอก ด่านี่ก็เหรอ อย่า ไอ้นี่แน่โดนเต็ม ต้องการเก็บเงินให้ครบ มานี่เลยไปไหนนี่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  เอาดอกไม้ผู้ไปกินหน่อย ไปละ เฮ้ยพ่อมดเหรอ งั้นมาวัดกันเลยย่า เฮ้ยไปไหนอ่ะ มันแกไปไหน ฉันรู้นะแกอยู่ตรงนี้อ่ะ ไอ้แน่หมัด ไอ้ลูกไฟมรณะ เรียบร้อย แค่นี้กลับไปหากล่องของฉันแล้ว นี่แน่ใจหางเตะ โอ้กล่องของขวัญ โอเคได้งั้นฉันจะเริ่มงั้นก็จะเล่นอีกทีนึง นี่นะลูกไฟนี่ พวกแกมาตรงนี้ โอ้โหพลธนูทั้งระเบิด ฉันไม่กลัวหรอก นี่นะ แบบ slow motion นี่นะ ได้เงินฟรีๆฮะตั้ง200 บาท นี่ จะสู้เหรอ เอาระเบิดไปกินหน่อย บาปนี่ไง บาป บาปนี่ไง ไม่กลัวไม่กลัวมาเลยงับไปทีนึง ก็รอมาจากไหน ยิงนี่แน่นี่แน่ พวกพลธนูเหรอ มาให้หมดเลยมัดธรรมดาจึบ โอ้ยมาอีกแล้วเหรอนี่แน่นี่แน่พลธนูด้วยพลธนู พลธนูตัวนี้ ทำไมมันเยอะเลยขนาดนี้ มังกรบุกมาแล้ว บุกแล้วไง แกต้องการเงิน กลายเป็นมังกรขโมยเงิน ลูกไฟนี่แน่เรียบร้อย แบบเท่ๆหน่อย คุณได้เงินตั้ง630โอ้โหปลดล็อกแค่ เงินเดียวเท่านั้นเองก็ปลดล็อกได้ งั้นก็ได้เล่นตาเดียวพอ นี่แน่ ต้องรีบเร่งหน่อย ปิ้วบินไปแล้วบินไปต้องมาจัดการพวกแกเพิ่ม นี่แน่นี่แน่ ไปละ ไอ้ ฉันไม่เอาเงินจากพวกนี้หรอกเอาเงินจากพวกแกนี่แหละ นี่แน่นี่แน่ เพื่อโดนยิงเอายิง มันกำลังจะมาแล้วพวกเรา เตรียมไปพร้อม ไอ้แน่ คนธนูเหรอคนธนูเหรอไม่แน่ เดียนหลบได้ นี่แน่ อัศวินเหรอ มัดธรรมดาอย่า ไปละ พ่อมดเหรอ พ่อมดจัดการฉันไม่ได้หรอก ระเบิดเหรอระเบิดระเบิดนี่แน่ระเบิด ระเบิดทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เดี๋ยวไปหาเงินตราของฉัน แล้วเงิน คุณชนะแล้วครับผม ไหนเราได้ของอะไรของรางวัล อ๋อลูกไฟยิงตรง3 นัดอ๋อ เอาเป็นลูกไฟอย่างนี้นี่เอง โอเคนะครับผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอเคนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนถ้าใครมีคอนเทนต์ใหม่ๆอยากให้ผมทำอะไรก็อย่าลืมบอกผมด้วยนะครับครั้งนี้ผมขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ